เงินฝากติดภาระค้ำประกันเนี่ยใช่เงินสดของเราหรือเปล่า แล้วเวลาแสดงในงบเนี่ยเราต้องแสดงยังไง ลองไปดูคลิปนี้กันค่ะ
สำหรับเงินฝากติดภาระค้ำประกันนะ option เลือกได้สอง option ดูที่เงื่อนเวลาของการติดภาระค้ำประกัน คือเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนอื่น หรือเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนอื่น และเปิดเผยเพิ่มเติมในหมายเหตุประกอบงบด้วยนะคะ ว่ามีการติดภาระเรื่องอะไรระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับรายการที่ปรับปรุงบ่อยของเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดนะคะ แล้วก็อยากให้นักบัญชีทุกคนค่ะ ลองเช็ค concept ดีๆ เช็ค concept ให้แม่นๆ เช็คว่าเราเนี่ยจะต้องเช็คกับเอกสารอะไรบ้างให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ทุกเดือนนะ ตอนปิดบัญชีตอนปลายปีจะไม่มีปัญหาเลย เพราะว่ามันมันได้รับการแบบฝึกฝนมาแล้ว สิบเอ็ด เดือนถูกไหม แต่ถ้าเราแบบบอกว่าเอ้ยขี้เกียจนะ เราจะทำตอนปลายปีเลยนะ ก็ไม่ได้มีใครว่ากัน แต่ว่าก็อย่าลืมว่าเราจะต้องทำให้ถูกต้องด้วยเช่นกันนะคะสำหรับงบการเงินในแต่ละปีนะคะ
ถ้าชอบเนื้อหาบัญชีดีๆอย่างนี้นะคะ ฝากติดตามเราได้ที่ CPD Academy ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลงเรียนบัญชีออนไลน์นะคะ สามารถลงเรียนกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ดี อะคาเดมี่ ดอท ซี โอ นะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะ